ว่าลำมวนแท้แท้ฝูงเพื่อนหลอกหมู่ฟัง อีกเท่านึงนั่นข้างเขาหลอกลวงตา ให้ท่านกินสุราเมาแพงลิ้นดอกลวงโล บอกเคยกินเคยพอสุราเมาน้ำอ้อยปลา โอ้ยได้นอหลวงตาของผู้ข้าเมาแล้วก็จื้อจำอาอยู่ไว้หลวงลำตามหีดก็มีหัก ก็เคยมีน้ำเขาแต่ว่าเอาบ่พอได้ คุยกับตาถึงไว้แต่เข้าไว้นั่นเพื่อนหนุ่ม โอ้ยเด่นโอ เอาผ้าเหลือกมาห่อตุ่มเฮานี่ลูกผู้ชาย คุณละพ่อแม่เขาเอ่ยมีเท่านึงนั่นแล้วฟังเบิงกะยำหู เอาไล่มือมาดูเบิงเนอถึงเอ้ย หมอรู้เลยถ้วยให้ตาถึงบ่ได้บวชมันสิเอาคู่ซ้อนเดือนนี้กะบ่นาน หมอจับมือไฟตานทางฝ่ายหลวงตาเด้ นอ นี่ล่ะคือตัวมันผู้มีดอกอุ่นล้น จนว่าแรงลงคอยยามแรงดอกมือหนึ่ง โอ้ยเด่นโอ พ่อแม่จ๋าอินโอยคำละหอยดอกมวนหู ไผสิบวชให้พ่อเด้ไผสิบวชให้พ่อเด้มวนลูกดอกลายลายพ่อสิอาศัยไผ บวชน้ำสิพ่อใด มีแต่บัวคนนี้ว่าจีพ่อบอกว่าพ่อบอกว่า โอ้ยเด่นโอบวชให้พ่อก็น่าบวชให้พ่อก็น่าอยู่พาเขาดอกสู่แรง และในโอกาสนั้นหลวงตาตานก็มีหัก จนสุดจิตสุดใจแต่บ่ทันดอกเอาสน จนว่านอนฝันเธอละเมื่อไปอยากได้ คู่
มันขายหน้าหลวงตาเหรอ
อันนี้ หาล่ำน้ำก่อนเนาะ จนมานอนฝันเตอละเมื่อไผอยากได้คู่บ่มีไผสองหูใจทานดอกอยู่ไหน คนที่หมายหักไว้ผัดเป็นญาติเครือเดียวมีแต่คนมาเที่ยวว่าบ่ดีดอกพอดี ซุ้มเดียวเอากันนี่โบราณนั้นบ่กล่าว โอ้ยได้นอเลยตัดความหักได้หลุดเศร้าไว้นั่นบ่เอาแต่ว่าความหักเจ้าบ่หลุดออกจางหายเด้ นอ ตายก็ตายเป็นหยังก็คอยทนเนาะเอาไว้ ตัดเรื่องเอาเมียได้หัวใจแทบสิล้น เหตุผลเหนือชีวิตแท้มันแย่ก็คอยทน หักกะหักโคตรล้นใจสิล้นหลุดหายเด้ นอ จนสิตายทั้งยืนคำคืนขนิ่งพอ ทอสมอหยุดมันไว้สิไปไปกะบ่ วาง สิขอบวชก่อนนะสิขอบวชก่อนนะคือแท้พ่อแม่จ้า สั้นกะบวชก่อนหน้าบ่คือถือติดคุกให้พ่อแม่มีความสุขพ่อแม่เฮาสบายเนื้อสมกับเป็นเศร้าเชื่อถึงตายให้เขา สั่ง หลวงตาบวชแล้วแม่ป้า หลวงตาบวชแล้วแม่ป้าขอให้ฟังเรื่
อืม
อง
น้ำแดง
แม่ละต่อไป
น้ำแดง เดี๋ยวเดี๋ยวนะแจมแจมแจมเนี่ยแจมเนี่ย
ใส่นวลน วลเอ้
อืม
ยโอ
อืม้
ยเด้
ยามาไหนยา นี่เลย
ละนา ละนา
โอ้ มันขายหน้าหลวงตาเหลือเกิน เออ บวชมาได้เจ็ดสิบกว่าปี วันนี้มาขายหน้าทุ่มหมดเลยนะวันนี้ นั่นก็สืบได้นะเนี่ยนะ เขาสืบได้ตอนที่ว่า จะไปเอาเมียเราเป็นญาติกันนะมันเนี่ยบางกันตัวว่า มันสืบได้ยังไงกันเนี่ย
เขาหน่อยกับเขาหน่อยบอจักเขาหน่อยล่ำน้ำก่อนเขาหน่อยเพิ่นแตงให้
เหรอ มันจะมาสืบได้
นี่หอดก่อนลักอ่อยกับมี
เหรอ
ก่อนลักอ่อยกับมี